สวัสดีครับพี่น้องจี eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสเปคขั้นต่ำในการเล่น eFootball สองพันยี่สิบสี่ สำหรับ mobile นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสเปคขั้นต่ำทั้งระบบ Android และก็ระบบ iOS นั่นเองครับว่าสเปคขั้นต่ำประมาณไหนเราถึงจะเล่นเกม eFootball ใน mobile ได้นั่นเองครับบางคนก็ถามเข้ามาเยอะนั่นเองนะครับว่าทำไมผมอัปเดตเกมไม่ได้ทำไมผมโหลดเกม eFootball มาเล่นไม่ได้นั่นเองครับซึ่งสเปคขั้นต่ำก็จะตามที่ผมบอกต่อไปนี้นั่นเองครับโอเคไปดูกันเลยนะครับว่าทั้งระบบ iOS และก็ Android สเปคขั้นต่ำเป็นไงโอเคไปกันเลย มาดูระบบ Android ก่อนนั่นเองนะครับก็สเปคขั้นต่ำก็จะตัวเกมก็ระบุมา สาม ข้อนั่นเองครับข้อแรกก็คือถ้าแปลง่ายๆเลยตามภาษาบ้านๆเรานั่นเองครับก็คือต้องเป็น Android โอ เอส เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไปนั่นเองครับย้ำอีกทีก็คือ Android โอ เอส เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ นะครับก็คือถ้าสเปคต่ำกว่านี้ไม่สามารถเล่นเกม eFootball Mobile ได้นั่นเองนะครับต้องสเปค Android โอ เอส เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ เท่านั้นนั่นเองนะครับต่อไปก็คือข้อสองนะครับอ่า Memory หรือ RAM นั่นเองครับ RAM ต้องสองกิกะไบต์ขึ้นไปนั่นเองครับ RAM นะครับต้องสองกิกะไบต์ขึ้นไปโอเคนะครับสามนะครับ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ต้องเป็น ARM based Quad Core หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปนะครับสำหรับ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ของ Android นะครับต้องเป็นสเปค ARM based Quad Core หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปนั่นเองนะครับถ้าใครต่ำกว่า สาม ข้อนี้ก็คือไม่สามารถเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับย้ำอีกที Android ต้องเป็น Android โอ เอส เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ RAM ต้องสองกิกะไบต์ขึ้นไป แล้วก็ ซี พี ยู ต้องเป็น ARM based Quad Core หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับระบบ Android ก็ประมาณนี้ต่อไปไปดูระบบ iOS ครับไปกันเลย มาดูระบบ iOS นั่นเองครับสเปคขั้นต่ำในการเล่นเกม eFootball Mobile สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับข้อแรกเลยนั่นเองครับไปง่ายเลย อุปกรณ์นะครับที่รองรับต้องเป็นอุปกรณ์ที่เป็น iOS สิบสาม เองนะครับย้ำอีกทีนะครับอุปกรณ์ที่รองรับนะครับต้องเป็น iOS สิบสาม นะครับข้อสองก็คือต้องเป็น iPhone หก เอส ขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่า หก เอส ขึ้นไปลงมานะครับอย่างเช่น ห้า สี่ อะไรแบบนี้ก็คือไม่สามารถเล่นได้แล้วนั่นเองครับเพราะว่ากราฟิกมันสูงขึ้นนะครับข้อสามก็คือ iPad นะครับต้องเป็น iPad Pro เก้ จุดเจ็ด นิ้วนั่นเองครับ iPad นะครับต้องเป็น iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้วขึ้นไปนะครับ ส่วน iPad Air นะครับข้อสี่นะครับ iPad Air นะครับต้องเป็น iPad Air สอง ขึ้นไปนะครับ ต่อไปนะครับข้อห้านะครับ iPad นะครับ หรือ iPad mini นั่นเองครับต้องเป็น iPad mini สี่ ขึ้นไปนะครับถึงจะเล่นเกม eFootball Mobile ได้นะครับ ต่อไปนะครับข้อหกก็คือ iPod นะครับต้องเป็น iPod Touch อ่า เซเว่น Generation นั่นเองครับก็คือถ้าแปลแบบตรงๆก็คือต้องเป็น iPod Touch รุ่นที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือสเปคสุดท้ายนะครับสำหรับ ระบบ iOS นะครับก็คือต้องเป็น iPad รุ่นที่ ห้า หรือสูงกว่านั้นนะครับภาษาอังกฤษก็จะอ่านว่า iPad ไฟว์ Generation นั่นเองนะครับโอเคนะครับย้ำอีกทีนะครับ ต้องเป็น iOS สิบสาม นะครับ สอง ก็คือ iPhone หก เอส ขึ้นไปนะครับ สาม iPad นะครับต้องเป็น iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้วขึ้นไปนะครับ สี่ ก็คือ iPad Air สอง ขึ้นไปนะครับ ห้า ก็คือ iPad mini สี่ ขึ้นไปนะครับ หก ก็คือถ้าเป็น iPod นะครับต้องเป็น iPod Touch เซเว่น Generation หรือรุ่นที่ เจ็ด นั่นเองครับ สุดท้ายก็คือต้องเป็น iPad รุ่นที่ห้านะครับหรือสูงสูงกว่านั้นเองนะครับนอกนั้นถ้าต่ำสเปคต่ำกว่านี้ก็คือไม่สามารถเล่นเกม eFootball Mobile สองพันยี่สิบสี่ ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปค สำหรับสเปคไอ้ที่สามารถเล่นเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ ได้นั่นเองครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครต่ำกว่านี้ก็คือ คุณไม่ได้ไปต่อนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับสเปค โทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ